เริ่มตรงนั้นแหละเห็นพี่บอกว่าตรงต้นไม้มันมีคนตายใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ น่าจะ ถ้า เดินไปเดินไปเลย อันนี้
เดี๋ยวพวกเราเว้นระยะหน่อยนะครับ
เว้นระยะห่างหน่อยนะคะโควิดแรงค่ะ เว้นระยะห่างหน่อยนะคะ
ระวังตัวเองด้วย
ช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
มาไวไว้อยู่นอน
เขารู้จักไหม
พูดได้ใช่ไหมเออพูดได้ ได้
แย่ครับ พูดเถอะ
อย่าชนอย่าชนสองท่า
เฮ้ยตรงนี้มันถ้ามีคนตายแล้วชื่อเขารู้ไหมชื่อนามสกุลอะไรคนตายตรงเนี้ย
ไม่รู้ค่ะนานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ
อะไรนะ
หลายปีแล้วค่ะ นานแล้ว
ไม่รู้เลยนะ เขาเป็นคนไหน
ยืนหน้า
คน
เออ
เขาได้เมียอยู่ที่บ้านโพ
ไม่ใช่คนที่นี่เหรอ
ไม่ใช่คนที่นี่ค่ะ
แล้วเขาไม่เรียกวิญญาณไปใช่ไหม
เรียกแล้วค่ะ
อ่ะ เรียกทำไมอยู่วะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเบิร์ดกับแฮมเป็นแบบนี้นะ ถ้าบริเวณที่ใกล้เคียงอ่ะมันมีคนตายอ่ะ จิตของคนตายโหงอ่ะแต่ของพี่เนี่ย ของพี่จิระเขาเนี่ย เขาเรียกว่าการพัฒนาการตัวเองก็คือการฆ่าตัวเอง ซึ่งวิญญาณอ่ะมันจะทรมานมันจะไปไหนไม่ได้ สิ่งที่สำคัญอ่ะมันก็ต้องเรียกวิญญาณเขาให้เขาหลุดพ้น
คนนี้เขาก็ โดน ชนรถชนตอแล้วก็กระเด็นลงไปอยู่ที่สระค่ะจมน้ำ
แล้วมันก็ คนนี้วิญญาณตรงนี้ถามว่าทำไมมันถึงแย่ตั้งแต่ตรงนี้ แสดงว่าไอ้ตัวของพี่จิระเมื่อวานเรามีการเรียกมันใช่ไหม
เมื่อเช้านี้เองค่ะกลางวัน
มันมีการเรียก คงจะไปไหนไม่ได้แล้ว ก็คงจะเจอกับดวงนี้อีก เดี๋ยวผมไม่รู้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวถ้าผมเรียกก็อยากให้ไป กับภพกับภูมิอ่ะ แต่เดี๋ยวผมก็จะไปตัดมัตตสั่งนะ เพราะขับพัฒนาการตัวเองแล้วเจอพัฒนาการต่อมันไม่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวพอผมสวดนะแม่ก็เรียกจิระจันประจักษ์ตลอดเวลาจนกว่าผมสวดจบไม่เกิน3 นาทีเสร็จ คือพอตอนผมสวดเนี่ยแม่ก็ จิระจันประจักษ์จิระจันประจักษ์ตลอดนะอ่ะช่วยกันนะ เดี๋ยวถามเพื่อนผมก่อนเฮ้ย อันนี้ของกูนะของมึง
แย่งซิงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันรู้อีก มันรู้กฎหมายแต่เราไม่รู้เดี๋ยวผมบอกให้
ฟังเสียงสวด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมแม่เรียกชื่อด้วยนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะทา โอเคไปไปที่วัดเสร็จแล้วไป ถ้าวิญญาณตรงนี้ก็ตามไปให้หมดเลยนะว่าจะได้กลับควบคุมให้หมดอะ ไปที่วัดต้องไปที่เขาบอก
แล้วทูบนี่เอาปัก
เอาไป
ไปที่วัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไหนวะ
เดี๋ยวรอแล้วนะ
ไป
ผมบอกตามรู้สึก เดินขากระเพก เป็นไร
แก นี่ไปที่วัดเลยฮะ
ครับพี่
เออ ขึ้นรถนะแล้วรถอยู่ไหนวะ กินตั้งแต่เช้ากินข้าวแล้ว เอาเหรอได้กินข้าวไหม โอ้ก็ไม่ดีเลย เขาก็ดูมาดู ปล่อยไปไม่ได้แล้ว กูจะจัดการมันยังไงดีวะ
จะเอาไงกับชีวิตเนี่ยแล้วรถอยู่ไหนเนี่ย
หาย เจอที่วัดนะ ส่องไฟส่อง